ครับกราบสวัสดีช่วงเช้า ของวันที่ยี่สิบหก มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับการสำหรับคลิปนี้กสินำผ้า พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน มาเลือกชมเลือกซื้อ งัวไทยพื้นบ้านไปเลี้ยงครับเป็นงัวสายพันธุ์ที่ เลี้ยงง่าย กินบ่หลายเราก็ อ่าให้ผลกำไรไว้ครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอนำเรียน กฎกติกาสั้นๆกันเลยครับพี่น้องครับ งัวทั้งผมนี่ถ้ามีตำหนิหม่องใด ผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยครับพี่น้องครับ ถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าว ก็แสดงว่าจุดนั้นหม่องนั้น บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่าง อ่า ผมบริการส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเอาครับบริหารมาเมืองงัวครับ งัวก็มีทั้งหมดห้าตัวครับ ประกอบด้วยตัวเมียห้าตัวผู้หนึ่ง อ่าขายยก ในราคาสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทเลยครับ อ่าส่งฮอดบ้านฮอดซองก็ยังเก็บเงินครับพี่น้องครับ เป็นงัวลักษณะใดแบบใดเนี่ยครับก็มี หมูงัวสาวนี่สี่ตัวนี่ครับ รุ่นส้นขวบครับงัวไทยพื้นบ้านครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่า รุ่นมูนี่สีส้นขวบครับอันนั้นตัวขาวขวบกัว มูนี่สีส้นขวบสามตัวนี่ครับ ครับตัวเหลืองตัวแดงสองนี่ นี่ครับ แล้วก็มีงัวน้อยอยู่สองตัว อ่าแม่ละสามเดือนกว่าครับพี่น้องครับ น้อยไงปนกันเฉลี่ยกันครับพี่น้องครับ รับรองคุ้มค่าแน่แน่นอนครับกล้าท้ากล้าการันตีครับ หกตัว สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้นะครับ ย้ำเบอร์โทรทีนึงครับ ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ อ่า งัวนี่ก็ บ่ได้ตัวใหญ่ อ่าเด้อครับเนี่ยเป็นงัวไทยพื้นบ้านครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าเห็นในวิดีโอเราไปส่งว่าคือยังตัวใหญ่แท้ยังสั่นยังสี่บ่แม่นครับ เดี๋ยวสิมีปัญหากันครับ บ่ได้ตัวขายครับบ่แม่นขายมือนี้มือเดียว งัวกับโตซ้ำราคามันล่ะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สี่ตัวนี้ก็คุ้มค่าแล้วครับนี่ครับสี่ตัวนี้ สี่ตัวนี้อะไร อ่า นี่ นี่ครับแม่นไรเนี่ยกับพ่อตายครับ สองตัวนี้ก็ ไรสักคู่ละสองพันห้านะครับ นี่ครับแล้วถ้าพ่อแม่น้องสิไรเอาเด้อครับพี่น้องครับ ขายยก สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ ส่งงานบ้านเอาซองกับย่องนี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับน้อยไงสูงต่ำดำเขาเฉลี่ยกันครับสำหรับชิ้นนี้จะไว้แต่เพียงแค่นี้ครับกราบสวัสดีครับ